ดูฮะแหวกว่ายหาอะไรกันแต่เช้าเลย นี่นี่ มากันแต่เช้าเลย โอ้โห โน่น เยอะจริงๆมากันเยอะเลย นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมายังไงเนี่ย โอ้โหดูฮะสวยงามไหมดูท่าทางเขาเนี่ย ดูลีลา สวยงามจริงๆเลย มาโผล่ตรงนี้แล้วเนี่ย เนี่ย นี่ ดู สง่างามจริงๆฮะ บรรยากาศของคลองเช้านี้ สดใสเลยฮะนะ